สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้นะพี่น้อง เป็นเวลานะครับ ประมาณ 6:40นะครับ 6:30นั่นแหละครับพี่น้อง 6:40 6:30เกือบ 6:40นะครับนี่ ทีมงานกำลังดึงนะครับพี่น้อง เร่งงานเลย ทันเวลาแน่นอนครับพี่น้องเล่น3 ทุ่มพุ่น เริ่มทำการแสดง3 ทุ่มนะครับ เหลืออีกเวลาประมาณ2 ชั่วโมง นี่ครับกำลังเร่งของมายังลงนะครับ นี่ค่ำนี้นะครับเนื่องจากว่าเขามาค่ำ จะในครับทันคือเก่าครับนี่ ใช่ไหมพี่ตุ้ย
โอ้ด่วนด่วนเลยด่วนเลย
ทันเหมือนเดิม
ทันอยู่แต่มันหนักคือสิเมื่อยนะมันนี่ครับบ่เป็นหยัง มันกับมีบ้างมันงานโดดสองงานสามงานเนี่ย
ครับธรรมดาเนาะ เดินทางไกลเนาะ
มันนี่ยอมรับว่าเมื่อยดี แต่ต้อง อดทนเอา ชินแล้ว
ได้
ให้กำลังใจกันมานี่
แมนครับ
หายใจทีมงานห้องใหม่ผมยังบ่ทันเจอบางคน เนี่ยพี่น้องเลยมันก็มีเรื่องกันยากง่ายนี่แหละพี่น้องเลย
นี่ละ บัดง่ายก็ง่ายอีหลีติ
มันก็บ่มีงานหยังง่ายดอก
<laughs>
แต่หากมันโดดยอมรับดี ก็บ่เป็นหยังขอให้มีงาน ไอ้น่ะชินนะไอ้นั่น
ใน
แต่ว่าบอกให้เจ้านะอย่าเปิดไหลมันสวดบ่ได้
<laughs> มื้อนี้ก็สงฮ้อนเนี่ยจักหน่อยครับมื้อนี้ แม่นบ่
บ่ฮ้อนแหละเจ้าไรก็หนาวเลย
เฮ้ยเปิดพัดลมให้เจ้าได้บัง
ฮ้อนใจ
ตัวไหม
เร่งด่วน
โอ้ทันแน่นอนนี่ เขาจะ6:30ไหมมันมืดซื่อๆไหม
ธรรมดา
เออ มันมืดมันค่ำเร็ว
มันก็บ่พักในใจได้เพราะมันเรื่องกันนั่นนี่กันมันบ่ทันเก่าอยู่
<laughs>
พอขึ้นมาประกอบกัน พอบ่
ล้างของอุปกรณ์ลงรถครับ สำหรับพี่น้องเริ่มทำการแสดงประมาณ3 ทุ่มนะครับ เนื่องจากว่าเขาก็เดินทางไกลนะครับเลิก6 โมงตรงนะครับเก็บของเสร็จทุกอย่างอาจจะประมาณ4 โมงประมาณนี้นะครับพี่น้อง4 โมง5 โมง นะครับเดินทางอีก4 ชั่วโมง นับไปนะครับ เดินทางอีก4 ชั่วโมง บวก5 โมงครับเป็นเท่าไหร่แล้วครับพี่น้อง บ่าย 3
มันก็สิ บ่จำจักเทียจักเป็น
เป็นเวลาบ่าย 3พอดี นะครับทีมเวทีก็มาฮอดนี่บ่ายก่อนบ่าย 3อยู่ครับนี่ แต่ว่าก็เริ่มงานบ่าย 3นะครับนี่ เริ่มงานบ่าย 3ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว3ชั่วโมงครึ่งนะครับ3ชั่วโมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็ ไฟเหลือแต่คันกลางกับฟอหน้านะครับเสาทัดยังติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เดินสายสัญญาณ คานกลาง ครับ เนี่ยคน อุปกรณ์ลงแล้วพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนนะครับ สู้ทุกคนนะครับสุดยอด เต็มที่ทุกคนนะครับ มื้อนี้เขาก็จะเดินทางไปพักแรมนะครับอยู่บึงกาฬพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้เข้าไปให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้อง พักแรมนะครับ มีของ ฝากไปฝากกันได้ครับพี่น้องฝากทีมงานได้นะครับ มื้ออื่นเนาะ จอด้านหลังก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง งานใหญ่นี่เสร็จไปแล้วจอนะครับก็เลยเหลือแต่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ไล่สาย ไล่สาย ฉากสีเหลือด้านข้างนะครับด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าตอนนี้เขายังไม่ทันได้เดินสายไปหา ห้านมิกนะครับ เพราะว่าต้องรอเอารถออกก่อน ถ้าฉากไปแล้ว ก็ รถไฟก็ออกมาได้นะครับ จอ ไฟฉากนะครับ ต้องน่าจะออกไล่เลี่ยกัน โอ้แล้วก็สิมีนี่ครับพี่น้องนี่เสาทัดอีกไอ้ทัดกลาง ทัดหน้า ทัดหน้าจะเป็นของทีมจอนะครับใส่เวลาประโดนครับติดตั้งแป๊บเดียว ติดตั้งแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจกัน นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนเลยนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานทุกๆคนเลยนะครับพี่น้อง นะครับ รับประกันทันเวลาแน่นอน ไปแช่ไปแช่ไปแช่ คนไว้สุดหล่อได้นี่ คนละครับพี่น้องเริ่มทำการแสดงประมาณ3 ทุ่มนะครับ อาจจะจนฮอดตลอดสอดแจ้งนะครับประมาณนั้น นะครับ ให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้องมื้อนี้เราทำการแสดงอยู่ที่นะครับงานงิ้วนะครับ เขาอยู่ไสก่อนล่ะงานอยู่หยังก็คือ บ่อำเภอไหม
ตำบลเสม็ด อำเภอสว่างแดนดิน
เอออำเภอสว่างแดนดิน งานอยู่อำเภอสว่างแดนดินนะพี่น้อง จังหวัดสกลนคร ไปหลายจังหวัดหลายผมก็หลงๆลืมๆ นี่เรากำลังติดตั้งของติดตั้งฉากตั้งหยังนะครับเพชรหยังก็กำลังติดตั้งเลย ไม่กำลังใจกันหลายๆนะครับพี่น้องแรงนี่นะครับ เอาล่ะ จากนั้นตีก็ เริ่มมาติดตั้งของแล้ว อันนี้พี่น้อง ได้เริ่มติดตั้งอุปกรณ์แล้ว จานเกมสวัสดีครับ เช็คไฟเดี๋ยว ประมาณนี้ครับ สายบีมด้านข้างนะครับติดตั้งต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ on board ครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนทุกๆชีวิตด้วยนะครับผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ